มาต่อกันใน part สี่นะคะ คำศัพท์เหล่านี้จะเป็นคำศัพท์บอกตำแหน่ง ถ้าเรารู้ตำแหน่งในบางตำแหน่งได้ หรือจุดบางจุดได้ก็จะไปช่วยในการพูดเรานะคะคำแรกเลยคำว่าถัดไปนะคะเราเราอยู่ตรงนี้ละต่อไปจะมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้คำว่าถัดไปคือคำว่า next to next to ถัดไป ส่วนคำว่าผ่านเราเดินหรือเราขับรถผ่านอะไรแล้วก็ใช้คำว่า pass pass หรือถ้าเป็นชาวอเมริกันจะพูดว่า pass pass อังกฤษเรียก pass อเมริกันเรียก pass นะคะแปลว่าผ่าน ระหว่างก็คือคำว่า between between A and B หรือตัวอย่างนะคะ between McDonald and เค เอฟ ซี ตรงเนี้ยจะอยู่ตรงกลางระหว่าง McDonald และ เค เอฟ ซี ตัวอย่าง conversation ที่ครูอยากจะให้เรารู้นะคะว่าเวลาชาวต่างชาติเข้ามาถามเราเนี่ยเขามักจะใช้คำไหนนะคะเอาเป็นแบบง่ายๆก่อนการที่เขาจะเดินมาถามเราเนี่ยนะคะเขาจะถามว่าอยู่ที่ไหนก่อนเพราะนั้นคำว่าอยู่ที่ไหนคือคำว่า where is where is แล้วก็ใส่ชื่อสถานที่นั้นนะคะ the แล้วก็ตามด้วยสถานที่หรือบางคำศัพท์ที่เป็นชื่อเฉพาะเขาอาจจะไม่ใส่คำว่า the ก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะ where is the toilet where is the toilet ห้องน้ำอยู่ไหนครับตอนนี้เขาถามหาห้องน้ำต่อไปเขาอาจจะถามหาบ้านเราสมมตินะคะ Where is your house Where is your house บ้านของคุณอยู่ที่ไหนหรือเขาอาจจะถามหาสถานีตำรวจอยู่ที่ไหนนะคะก็คือคำว่า where is the police station เติมอีกนิดนึง near here near here หมายถึงใกล้ที่นี่บางครั้งชาวชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวอาจจะอยากจะพึ่งพาตำรวจก็ต้องเอาที่ใกล้ๆที่สุดนะคะเขาก็จะถามว่า where is the police station near here สถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนเป็นต้นนะคะเพราะนั้นตรงจุดๆๆเนี่ยเราสามารถเติมอะไรก็ได้ที่เป็นสถานที่ที่เขาถามหาเราลองฟังเสียงเขาดีๆว่าเขาถามหาอะไรนะคะอ่ะทีนี้ครูก็จะยกตัวอย่างเป็น conversation ก็คือบทสนทนาตัวอย่างที่เราจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องตอบประมาณไหนมีอีกหลายบทเรียนนะคะแต่อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆสั้นๆไว้ก่อนนะคะแหม่มคนนี้นะคะก็มาถามทางเราเขาก็จะไม่รู้ถูกไหมคะว่าอะไรอยู่ไหนเราอาจจะดูท่าทีก่อนอะเหมือนเขาอยากจะถามทางหรือเขาอาจจะพูดอะไรมาประโยคแรกๆแล้วเรายังไม่ทราบเราถามเขาก่อนได้ค่ะว่าคุณกำลังจะไปไหนครูก็สอนประโยคพวกนี้ไปในตัวเลยนะคะ A ก็จะพูดว่า where are you going where are you going คุณกำลังจะไปไหนคะส่วนนักท่องเที่ยวจะเป็น B B จะตอบว่า I'm going I'm going ฉันกำลังจะไป to ที่ครูสมมุติเป็นตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะตลิ่งชัน floating market ตลิ่งชัน floating market เรารู้ละเขาจะไปนะคะเดี๋ยวมาพูดตามครูอีกทีนะคะครูอธิบายความหมายก่อน A ก็เลยบอกว่า the best way ทางที่ดีที่สุด is คือ take the taxi ทางที่ดีที่สุดคือโดยสารรถแท็กซี่ไป นะคะ You just คุณแค่ tell the taxi driver แค่ไปบอกพนักงานขับรถแท็กซี่ where to go ว่าคุณจะไปไหน อันนี้คือเราแนะนำนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวก็อ๋อโอเค เดี๋ยวเรียกรถแท็กซี่แล้วเดี๋ยวจะไปบอกคนคนนั้น คนขับคนนั้น เขาก็จะขอบคุณว่า thank you A ก็ตอบด้วยความเต็มใจไปเลยค่ะคำนี้นะคะ you're very welcome ด้วยความเป็นเต็มใจหรือด้วยความยินดีมากๆเลยนะคะ ที่เขามาขอบคุณเราเราควรจะต้องตอบรับคำขอบคุณนะคะ จบในตัวอย่างยังมีตัวอย่างอีกเยอะนะคะ หวังว่าบทเรียนที่วันนี้ครูจูนสอนพวกเราไป คงเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยแต่อย่างน้อยนะคะ นักเรียนได้รู้คำศัพท์ รู้วิธีพูดมากขึ้น มันจะเสริมความมั่นใจให้เรากล้าที่จะบอกทาง หรือเราจะเป็นผู้ถามทางเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป Thank you for watching. See you next time. สวัสดีค่ะ